<laughs> ผมจะเอาหัวนมของผมขายลง YouTube <laughs> ผมไม่ต้องกินข้าวแล้ว
มึงถอดกางเกงในหน่อย
ผมจะเอาหัวนมของผมถ่ายลง YouTube
ใครจะซื้อกางเกงในผมบ้าง ผมขายตัวละห้าสิบบาท
ใครแคปรูปหัวนมผมไปลง YouTube
เพราะผมใส่
ไปเผยแพร่ได้นะครับ
ผมนั่งทั้งวันเลย
ผมคิด รูปละหนึ่งบาท ครับท่านผู้ชมฮะ กับทีม ซัมมอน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 สุดโหดเลยนะครับผม ผมเนี่ยก็จะได้ตัวละครตัวนี้มานะฮะ ผมต้องไปยืมชาวบ้านชาวช่องชาวนู้นชาวนี้ อีกหลายคนนะครับผม <laughs> กับ เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวนี้ดิ ไม่ใช่เขาเบดวูแมน มันคือกอตลี่ หรือว่ากูดูผิดวะกอตลี่มาอย่าง เย้ ผิดตัว เอาเอาเอา เอาทำไมก็ต้องพูดว่าคอแมนวูแมนจริงๆมันแค่คอกวูแมนเฉยๆอ่ะ โอเคเถอะ และช่องแม่งเกินมาหนึ่งด้วยนะครับ แต่ตอนนี้แรงสิบของเรานั้นมันเหนียวแน่ๆ เพราะเราวางได้ รีเซปโต แต่ตัวนี้มันจะวางได้กี่ตัววะตัวเนี้ย อ่า ไม่มั่นใจนะฮะ แต่ที่แน่ๆตัวนี้วางได้สี่นะครับ ไปลุยกันเลย ว่าจะไปได้กี่ wave โอ้โห รอบที่แล้วเนี่ยมาไกลมากๆเลยนะครับ อย่าบอกนะตูติดบอร์ดบอกว่าเนี่ย เฮ้ยโบ ไม่น่าติดหน้าแม่งล่อไปร้อยเก้าสิบกันหมดแล้ว <laughs> มันเล่นกันยังไงวะเนี่ย โอ้ fuck มันเกินไป ตามสุดก็น่าจะร้อยสามสิบเก้านะครับ เกินไปหรือเปล่า มาครับผมกับทีมซัมมอนทีม เรามาดูกันว่าจะตึงขนาดไหน
สนุนโดยบิวปากรช็อปจังหวะนี้ร้านบิวปกรณ์อัปเกรดส่งแบบกล่องจดหมายได้แล้วนะครับทุกคนรวดเร็วทันใจหายห่วงกันเลยทีเดียว และที่สำคัญมีบริการใหม่ๆเข้ามาด้วย กับการปรับแต่งลดราคาสินค้าลงแบบเยอะมากๆ ก็ตัวละครถูกลงนะครับผมสามารถจับต้องจับตูดได้กันเลยทีเดียว หลายตัวนั้นถูกลงมากๆกันเลยทีเดียวครับ และบริการ ไอ ดี ไก่ต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิม Bloxfruits และ Toilet Tower Defense และบริการเพชรซิมเก้าเก้าก็ยังเหมือนเดิม รับประกันการขายมาแล้วเป็นแสนชิ้น เขาจะโกงเกียนคุณทำไมว่าไหม
อ้าว ผมเอานะครับผม skill เพิ่มเงินมานะฮะ ไม่เป็นไร แล้วก็กดทำการ auto skip ปลูกไปก่อนนะฮะ และที่สำคัญแล้วเนี่ย เราจะทำการนะครับปั๊มเงินกันก่อน ไม่มีอะไรมากเลยช่วงนี้ ช่วงแรกปั๊มเงินตึงๆ โอ้ยคันหลัง ในที่สุดตอนนี้นะครับผมผมก็อัปเกรดตัวเงินให้จันทั้งหมดเรียบร้อยนะครับผมกว่าจะอัพได้เนี่ยก็หลาย wave กันเลยทีเดียว ส่วนกิกกี้ที่เรากันไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับน่าจะสุดโหดที่สุด คอกสไปเดอร์นะฮะ ก็คือมาจากตัวนี้นั่นเองนะครับกอตรี่ชิปคอกแมน ก็คือ summon ตัวนี้ออกมาจากตัวนะครับไม่ได้เอามาจากฐานนะก็วิ่งออกมาจากตัวนี้เลยตึ๊ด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 แล้วก็จะวิ่งมาเออกับตัวปืนนะครับ ส่วนเรานั้นเราจะเอา Engineer กันก่อนนะครับ เอ้า Engineer โดนตัน เราจะทำการอัพ Engineer ให้ตันนะครับตอนนี้ เรามาดูว่า Engineer versus Boss ตันแล้ว Engineer กับรถถังเจ็ตอัมจองกำลังจะออกมาอีกไม่ช้ารอแป๊บ จะมายังตื่นเต้นนะเนี่ยอยากเห็นรถถังเจ็ตอัมตองของ Engineer เจ็ตอัมตองไซโคเจ็ตอัมตองมาแล้ว ดูเลือดเขาครับจะประมาณห้าหมื่นนะครับผมย่างเยอะและผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะวางได้กี่ตัวนะครับแต่เยอะมากแล้วนะเฮ้ยใจเย็น แต่ไม่น่าจะรอดนะตีรอบทิศขนาดนี้ มันยัดระเบิดใส่หน้าแบบตึงๆกระจายทั่วแมปขนาดนี้เลยวะ <laughs> มันก็โหดเกินบางที เอาละครับผมผมจะบูตความโหดให้มันเพิ่มขึ้นนะฮะให้มันโหดกว่านี้ กับ wave เจ็ดสิบแปดในการขายซันต้าทีวีแมนเป็นหนึ่งตัวและวางดีเจไว้กลางหมองเนี้ย อัพให้มันตัน นี่แหละครับความโหดอันแสนตาลึงตาตะลึงใจเครื่องแทบจะค้างกันเลยทีเดียว boost damage เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเร็วการโจมตีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมมี buff ระยะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มัน buff แบบตึงๆ buff ทั้งตัวให้โลกมันรู้ไปเลยว่ามันโหดขนาดไหนบอสก็ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> ยังไง <laughs> อ๋อดีเจก็โดนไล่แทงไส้แตกยับเลยเจ๊ buff หลุดกระจุยหมดแล้วดีเจเออโอ้เออเออ ไส้แตกหมดแล้วดีเจกู เออนี่มันยังอยู่นะฮะถ้ามันเป็นคนนี่มันน่าจะตายไปนานแล้ว <laughs> โดนแทงกี่ตัววะเนี่ยอ๋อไม่น่าเหลือเอาละครับตัวสุดโหดทำไมเลือดน้อยลง นะ wave ที่แล้วนี่ยี่สิบสองล้านเลยไม่ใช่เหรอ และนี่คือบอสที่มีเลือดเพียงหกล้านเท่านั้นความโหดของเขา ทำไมมันกากลงนะเนี่ยนี่แปดสิบ wave แล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ wave กีกี้ปะโถเหลือหกล้านเองเออ เอาแล้วตอนนี้ฮะสไปเดอร์มาเรียงแถวเป็นแนวขนาดนี้ด้วยความหล่อเท่กันเลยทีเดียว จะอยู่หรือไม่ แต่เลือดไหลเป็นน้ำขนาดนี้คงไม่ต้องถึง Spidey แล้วละมั้ง เฮ้ยไม่รอด ยังไงก็ตุย ตัดเข้ามาที่ wave แปดสิบเอ็ดแล้วครับท่านผู้ชม แบบนี้ตุยแน่ๆไม่เหลือ
ปัง
เออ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 อะไรมันจะตึงขนาดนี้ครับพี่ พี่เหนียวไปหรือเปล่า เอากิดมาแล้วกิดไม่น่าจะรอดนะครับทางฝั่งของคอก Spidey ของเรา น่าจะหมดเปลือก ยิงคอกสไปเดอร์รับได้ยังไงเราเอออ่าเออโอ้โหสิบสองล้านพ่อ เฮ้ย เฮ้ยเห็นใจเลือดห้าแสนกูแม่งเออเฮ้ยตียับเลยรับรองไก่ไก่กระตัก อ้าวข้างหน้ามาอีกแล้วครับตอนนี้แปดสิบเจ็ด wave นะครับยังไงไก่กระตักจะอยู่หรือไม่แต่นี่โดนตียับเลยตอนนี้มาแล้วครับ แก๊งแก๊งนี้ จะเอาอยู่ไหมโอ้คือคือโอ้โหเละเลย เละไหม โอ้โหเกิดไม่ทันแล้ว แก๊งคอกสไปเดอร์เกิดไม่ทันใจะเย็นโอ้อ้าวโอ้เละโบมเรียบร้อยตายฮะ <laughs> ไม่เหลือ เอาแล้วครับแปดสิบแปด wave บอส Toilet สี่จุดศูนย์ ที่ลอยมา แต่อย่าลืมว่า คอก Spidey ของเราโดดเกาะไข่คุณได้เออถึงว่าคุณจะอยู่สูงแค่ไหนอือหือเออเนื้อเนื้อเนื้อไปเลย <laughs> เออโอ้เกิดไม่ทันแล้วโอ้ เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหข้างหลังมันอะไรวะเนี่ย ทีมขบวนต้อนรับเหรอยาวขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรครับคอก Spidey ของคุณ กำลังหยุดพวกเขาอยู่ โอ้อ้าวเละโอ้โหมันมีโล่ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรคอก Spidey จัดการได้ <laughs> เละเลยตอนนี้คอกบอกกูเกิดไม่ทันแล้วอ้าว มาแล้วครับคอกล็อตนี้เตรียมเรียบร้อยเละ โอ้ my god เก้าสิบ wave แล้วครับท่านผู้ชม นี่มัน มหาทีม summon ที่ตึงที่สุดในประวัติศาสตร์หรือไม่ ผมขอสองตัวนี้ขายกันไว้ข้างหน้านะ โชว์ความตึงไปเลยเฮ้ยวางไปสองตัวนะโอ้ตึงๆเนี่ยเป็นไง ไม่ตึงนี่ไม่เอามาแล้วเอาละครับ Spidey ของผมจะเกิดทันหรือไม่กับเลือดแปดสิบห้าล้านเนื้อ <laughs> ไม่น่าจะเหลืองานนี้ เฮ้ยปล่อยให้พี่วางไข่บ้างได้ไหมพี่เกิดไม่ทันแล้วเออเออน่าจะเละครับงานนี้ฮะ จะอยู่หรือจะไปครับทางฝั่งคอสไปเดอร์สไปเดอร์เอาออกมาแล้วโอ้ สู้เขา โอ้เกิดไม่ทันเฮ้ยโดนตันด้วยโอ้ fucker Spidey จะรอดไหมมาดูกับ โบรเคน โอ้โอ้ตีเลือดลดไปเป็นข้อเหลือเจ็ดสิบกว่าล้าน
ปัง
แต่ Spidey ของเรายังเกิดทันอยู่ครับแทบจะปีกันไม่ทันโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปีด้วยพูดได้ยังไงเนี่ย
ปัง
โอ้ไม่ใช่พี่ผสมกันไม่ทันแล้วครับตรงวันนี้ลูกหลานพี่แกนั้นตายกันไปเป็นขโยง อ้าวเละเลยอ้าวเออเฮ้ยมึงเดินข้ามได้ยังไงเนี่ยอ๋อไม่ใช่บักไอ้ <laughs> นึกว่าเป็นแมงมุมเหมือนกันปะโถเอาละครับจังหวะนี้โบเคน จะรอดหรือจะร่วงเลือดแปดสิบกว่าล้านเจอห้าแสนตอกกระตูดกันไปเรียงตัวขนาดนี้ไม่น่ารอดแน่ๆ เออเออไปเดินช้ายังมันโดนสโลมาวะเนี่ย เลือดหกสิบล้านจะอยู่หรือจะไปเจอกองทัพแล้วครับผมกองทัพเข้ามา ลุมเซิงอย่างโหดร้าย เหลือห้าสิบล้านแล้วครับท่านผู้ชม อย่าบอกนะจะจบสิ้นแค่ wave นี้เป็นไปไม่ได้เออเอาเกิดไม่ทันแล้วเออคอสไปเดอร์ครับปะทะกับเลือดห้าสิบล้านแถมมีตัวอื่นมาแทงเลือดห้าสิบล้านไปอีกว่าไปแล้วเฮ้ย อย่าแทงกันดิแค่นี้ก็จะตายแล้วตีกันไม่ไหวไม่หวัดไม่หวัดนะโอ้โหเละโอ้โหโอ้โหเกิดไม่ทันแล้วอย่าบอกนะจะจบเพียงแค่นี้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆที่จะจบแค่นี้ เก้าสิบสี่ wave ตอนนี้เหลือแค่ตัวมันตัวเดียวกับเลือดสี่สิบล้าน กระฝูงคอกสไปดี้ตอดไข่มันซะอย่าให้มันรอด โอ้เละ โอ้โห โอ้ห้าหมื่นจะเหลือไหมเนี่ย อ่ะเฮ้ยอันนี้ก็ยิงจังเลย fuck โอ้โห แล้วแล้วฮะจังหวะนี้ครับเลือดเหลือสามสิบล้านกับแนวหลังที่กำลัง รอคุณอยู่แต่อย่าลืมเรามี skill สุด exclusive กลับไปบ้านเก่าของแกซะ เฮ้ยหายไปเลย <laughs> มัน skill โอ พี เกินเออ บอกแล้วครับผมว่าบอสเหลือเลือดขนาดไหนก็ไม่น่าจะรอดพี่ไปได้ผมพี่มี skill recovery สุดโกงสามารถเอาน้องกลับไปที่บ้านเก่าได้นะ <laughs> ไม่น่ารอดจังหวะนี้และจังหวะนี้ตุรกีที่กำลังบวกกับเราอยู่ ไม่น่าเหลือ <laughs> มันออกมาไหมวะเนี่ยโอ้คอกสไปดี้เกิดใหม่เร็วๆ <laughs> ต้องฉีดน้ำยาเร่งโตแล้วตอนนี้โตไม่ทัน อ้าเละโอ้อย่าบอกนะจะแพ้ตุรกีกักกักอันนี้ไม่เอาโอ้โหข้างหลังทำไมมาเป็นแถบขนาดนี้ บ้าเด้อ เก้าสิบหก wave แล้วครับมาถึงกลางขนาดนี้เลยโอ้โหโอ้โอ้เกิดพร้อมกันเลย <laughs> เกิดพร้อมเป็นขโยงเลยโอ้มาเยอะมาก และรอนแบบนี้นะครับผมน่าจะได้ยืนไว้อะไรพี่แกแล้วฮะมันจะรอดไหมวะเนี่ย <laughs> โอ้โหมากันเป็นขโยงเลยแต่เราก็จะกดข้ามสคริปต์ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเราจะไม่ได้โกงเกินไป โอ้เดินไปข้างหน้าก็ไม่เหลือครับข้างหลังมาเป็นแถบเจ็ดล้าน what the fuck skill cooldown ไม่ทันเลย โอ้อ้าว อย่าบอกนะ แปดสิบเจ็ด wave เฮ้ยบาระเบิด แปดสิบเจ็ดที่ไหนนี่มันเก้าสิบเจ็ดแล้ว fuck โอ้โห นี่มันทีม summon ที่ตรึงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วครับทุกคน อะไรมันจะตึงขนาดนี้ เขาแคปหน้าน้องๆเป็นหลักฐานหน่อยนะฮะว่าน้องตึงเกิน ดูฮะ โอ้โหเอาเรื่องมากๆสำหรับทีมนี้ผมคิดว่าผมให้คะแนนเลยนะครับ สิบไปเลย สิบเต็มร้อย
ตอนนี้กล่องร้านน้องจินนะครับ drop ดิวแมนคูณสอง คือดิวแมนในกล่องมีสองเท่าเอาง่ายๆเลยเยอะเกินนะฮะอยากจะปล่อยบ้าง เกินไปสนับสนุนโดย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับคือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะเออและจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละหนึ่งโค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึงสิบครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้สิบครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยนะครับใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมากก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่าแลกคูปองแล้วปุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์อะโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ไอ ดี เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่สองเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม